สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับ เมื่อคืนนะครับพี่ๆมาสายรูดกับสายเจาะเนาะ สามัคคีให้9กับ3นะครับผลที่ออก2 5 4 1 2อันนี้หลุดไปนะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้8กับ4ผลที่ออก4 2 7กับ44ใครรูดที่4เข้าไปที่44มาสายรูดนะครับ หลัก2นี่ให้เนาะ4 2 8 2แต่เขาออก27นะครับ3ตัวผิดตัวเดียวนะครับพี่ๆอันนี้8 4 2เนาะอันนี้4 2 7ลาวอาเซียนให้0กับ6นะครับผลที่ออก7 8 6กับ59ใครรูดที่6เข้าไปที่8 6 6 8นะครับของเรามาตัวเจาะเนาะแต่ว่าไม่ได้เน้นนะครับ ก็ ยินดีกับสายรูดด้วยเนาะมา2รอบนะครับหลุด1รอบ ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่1นะครับวันที่1ตุลาคม2568นะครับ ก็เริ่มเดือนใหม่เนาะขอให้ปังๆนะครับ สามัคคีให้ไปที่เลข3กับเลข9สายรูดนะครับให้ไปที่เลข9 91 92 94 31 32 34นะครับ3ตัว392ลาวสามัคคี VIP ให้ไปที่เลข6กับเลข2สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 2ก็จะมีที่20 20 24 26 60 64 67 3ตัว620นะครับ ส่วนลาวอาเซียนนะครับพี่ ลาวอาเซียนคืนนี้ให้ไปที่เลข1กับเลข5สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1 16 17 19 51 56 57นะครับ3ตัว516 นะครับผม3ลาวก่อนรอบดึกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ขอให้แนวทางเรามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ